เวลาข่อยถ่ายคลิป ไปหาใส่เบ็ดไปเฮ็ดเวียกตัดหญ้าหว่านปุ๋ยไปจั่งซั้น บ่ค่อยมีผู้อยากเบิ่งดอก ยอดวิวนี่ ลง TikTok ลง YouTube ลงคลิปเรียว สูงสุดเลย ให้บ่เกินสามร้อยวิว สาม สามร้อยคนเบิ่ง แต่ว่าเวลาข่อยเฮ็ดคลิปอิหยัง เปิดขวดเหล้าเนี่ย เปิดตู้เย็นพ้อขวดเบียร์จั่งซี้ ล่าสุดว่าหั้น สองพันหกคนเบิ่ง คลิปลาบเป็ด เราก็เปิดเหล้ามิลิเดียนกิน โอ้โห คนเบิ่งสองพันกว่า คลิปอันอิหยังก็เหล้าชัยภูมิจั่งซี้ คนเบิ่งบักหลาย มีฮอดคอมเมนต์มาถามพู้นแหล้ว ว่าให้รีวิวรสชาติเนาะ แต่ว่าคลิปข่อยไปเฮ็ดเวียกไปหากินจั่งซี้ บ่มีผู้สนใจเลย แนวมีสาระแหน่ แต่ว่าไร้สาระนี่สนใจดี เอ้า ข่อยเฮ็ดให้เบิ่งคือเก่าล่ะ แจ๋ว